วัดพระบาทน้ำพุเอาเงินไปทำอะไรหนักหนา ตอบข้อสงสัย หลายๆท่านสงสัย และสอบถามเข้ามาว่า ปัจจุบันนี้ยาต้านไวรัสมีประสิทธิภาพที่ดี มียาฟรีจากกระทรวงสาธารณสุข ทำไมยังมีผู้ป่วยมาอยู่ที่วัดพระบาทน้ำพุ วัดใช้ผู้ป่วยหาเงินเหรอ วัดเอาเงินไปทำอะไรหนักหนา แอดมินเพจวัดพระบาทน้ำพุจะเล่าให้ฟังค่ะ ปัจจุบันนี้มียาต้านไวรัสจากกระทรวงสาธารณสุขฟรี แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะทราบและเข้าถึงยาต้านไวรัส ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม ทำให้พวกเขาต้องมาอยู่ที่วัดพระบาทน้ำพุ การมาอยู่ที่วัดพระบาทน้ำพุ เราจะมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายการพยาบาลดูแล เรื่องยาต้านไวรัส โดยพาไปติดต่อที่โรงพยาบาลบางครอบครัวไม่รู้วิธีในการดูแลผู้ป่วย เอช ไอ วี ซึ่งจริงๆก็คือเขาสามารถใช้ชีวิตปกติได้ ถ้าเข้าถึงยาต้านไวรัสและทานยาตรงเวลาทุกวัน ที่วัดมีอาหารฟรีสามมื้อ ที่วัดมีคนที่ติดเชื้อเหมือนเหมือนกัน และเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันการมาอยู่ที่วัดพระบาทน้ำพุทำให้พวกเขารู้สึกว่าได้รับการยอมรับจากสังคมและเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเอง เพราะมีคนจำนวนมากมาย มาเยี่ยม มาให้กำลังใจเขาที่วัด ซึ่งบางคนไม่ได้รับการยอมรับแบบนี้จากบุคคลใกล้ชิดหรือครอบครัวสำหรับคนที่ฟื้นตัวและสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ จะได้รับโอกาสในการทำงานตามความถนัดและได้รับค่าตอบแทน ซึ่งบางคนยังสามารถมีเงินส่งให้ทางบ้านอีกด้วยซ้ำนั่นคือสิ่งที่เขาอาจจะไม่ได้รับจากสังคมภายนอก ซึ่งพวกเราต้องยอมรับความจริงข้อนี้ว่าสังคมส่วนใหญ่ยังไม่เปิดโอกาสให้พวกเขาได้ใช้ชีวิตปกติร่วมกันสำหรับคนที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ หลวงพ่อท่านก็มีเงินให้ทุกสัปดาห์ เหมือนเบี้ยยังชีพ แต่ไม่มาก ท่านเคยบอกให้แอดมินฟังว่า คนพวกนี้เขาก็มีญาติพี่น้อง มีลูกเต้า พ่อแม่ที่อยู่ทางบ้าน อย่างน้อยเงินที่เราได้ให้เขา ก็อาจทำให้เขาสามารถส่งกลับไปช่วยเหลือทางบ้านได้ เขาอาจเก็บไว้ซื้อของที่อยากกินเวลาออกไปหาหมอ หรือเก็บไว้ทำบุญทำทานก็ได้ บางคนก็รวบรวมเงินที่ได้จากหลวงพ่อ และจากผู้มีจิตศรัทธาเวลามาเยี่ยม เอามาถวายคืนหลวงพ่ออีกที บางทีก็เอาไว้ทำบุญทุกวันพระ ซึ่งจะมีพระเดินไปรับบาตรตามเตียงผู้ป่วยวัดไม่เคยบอกว่าจะปิดตัวเพื่อให้คนมาบริจาค ถ้าท่านติดตามจากหน้าเพจวัดพระบาทน้ำพุจะเห็นว่าทางวัดไม่เคยประกาศจะปิดตัว หลวงพ่อท่านออกมาพูดทุกครั้งว่าวัดอยู่ได้ วัดมีเงินสำรองไว้ดูแลผู้ป่วย เด็กกำพร้า คนชรา คนพิการ ผู้ยากไร้ที่อยู่ในการดูแลของที่วัดได้อีกพักใหญ่ๆวัดพยายามสร้างงานให้ผู้ป่วยและเด็กๆมีรายได้ มีอาชีพที่ยั่งยืน ถ้าใครไม่เชื่อที่แอดมินเล่าให้ฟัง มาที่วัด มาสัมผัสกับพวกเรา ชาววัดพระบาทน้ำพุ เอช ไอ วี ไม่ได้ติดต่อทางการสัมผัส ไม่ได้ติดทางลมหายใจ ให้โอกาส ให้ที่ยืนพวกเขา ได้อยู่ในสังคมร่วมกันกับทุกคน วันหนึ่งวัดพระบาทน้ำพุ อาจจะไม่มีผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี อาศัยอยู่ในวัดอีกเลยก็ได้ Walk Together เอดอยู่ร่วมกันได้ ไม่ตีตรา มาฟังความเห็นในประเด็นนี้กันบ้าง ความเห็นที่หนึ่งโควิดติดง่ายกว่า ทำบุญแล้วก็อย่าคิดมาก สาธุ ขอให้ทุกคนปลอดภัย ขอให้หลวงพ่อสุขภาพแข็งแรง ความเห็นที่สอง ไม่เคยข้องใจใดๆเลยจริงๆจากใจ เคารพหลวงพ่อมากๆ ทำบุญกับวัดอยู่เสมอ สาธุค่ะ ความเห็นที่สาม สะท้อนให้เห็นเลยว่า สวัสดิการรัฐไม่เข้าถึงประชาชนทุกคน การที่คนไทยช่วยกันบริจาค เป็นเรื่องที่ดีครับ ผมเองก็บริจาค แต่มันจะดีกว่าไหม ที่คุณภาพชีวิตของคนในสังคมจะดีกว่านี้ ความเห็นที่สี่ จริงค่ะ หลวงพ่อเคยพาสมาชิกในวัดมาขายผลผลิต สร้างอาชีพ สร้างสภาพแวดล้อมให้ผู้ป่วยมีชีวิตอยู่ได้ ความเห็นที่ห้า เราคนหนึ่งที่เชื่อและศรัทธาในวัดพระบาทน้ำพุ หลวงพ่อท่านมีจิตเมตตาต่อทุกชีวิตที่ไปขอพึ่งบุญจากวัด สาธุสาธุขอให้หลวงพ่อท่านมีสุขภาพแข็งแรงแรงนะคะ อายุยืนอยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้คนยากไร้ที่พักพิง ได้พึ่งพาอาศัยต่อไปอีกนานๆด้วยเถิด สาธุสาธุ ความเห็นที่หก อยากบอกคนที่สงสัยหลวงพ่อท่านว่าเป็นบาปนะครับ ความเห็นที่เจ็ดทำบุญด้วยใจศรัทธา ไม่เคยมีความสงสัยในใจแม้แต่น้อย ความเห็นที่แปด ไม่มีข้อสงสัยค่ะ คนที่สงสัยไปดูที่วัดค่ะ ความเห็นที่เก้า โอนบริจาคเงินทุกเดือนตามกำลังที่มี ไม่เคยคิดสงสัยใดๆ เคยไปที่วัด ผู้ติดเชื้อที่พอแข็งแรง ก็จะออกมาช่วยงาน ช่วยรับของ ขนของ ซึ่งผู้ติดเชื้อเขาก็จะระวัง การเข้าใกล้คนที่ไปทำบุญที่วัดสะอาดมาก จัดระเบียบดีมาก และผู้ติดเชื้อก็ไปพึ่งใบบุญที่วัด เยอะมาก ไม่ใช่แค่ค่ารักษานะคะ คนที่ป่วยหนัก ต้องใช้เครื่องมือมากกว่าแค่ยากิน ยังมีค่าอาหาร ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าต่างๆอีกมากมาย ความเห็นที่สิบ เราคนหนึ่งที่จะโอนเงินบริจาคให้วัดทุกเดือน ในวันเงินเดือนออก เราจะตั้งเป็นรายการโปรดในแอปไว้เลย พอเงินเดือนออกปุ๊บ จะโอนปั๊บ ทำแบบนี้เป็นกิจวัตรประจำเดือนเลยค่ะความเห็นที่สิบเอ็ด วัดและหลวงพ่อ คือผู้ให้ชีวิตใหม่แก่คนเหล่านี้จริงๆค่ะ ฉันคนหนึ่งเชื่อและศรัทธา